พาไปดูสุนัขและเจ้าของมารวมตัวกันริมชายหาดในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ เพื่อเตรียมความพร้อมร่วมการแข่งขันโต้คลื่นสุนัขการกุศลประจำปี 2024 ครับ ชายหาดเดลมาในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเต็มไปด้วยสุนัขหลากหลายสายพันธุ์ และเจ้าของที่เข้าร่วมกิจกรรมอบรมทำความรู้จักอุปกรณ์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดานโต้คลื่น เสื้อชูชีพสำหรับสุนัขและแนวทางความปลอดภัยในทะเล โดยสกอตต์ โอเวนส์ครูฝึกสอนกีฬาโต้คลื่นให้สุนัขในกิจกรรมดังกล่าวระบุว่าการแข่งขันกีฬาโต้คลื่นสุนัขเป็นเรื่องแปลกใหม่ทำให้ได้รับความสนใจจากคนเป็นจำนวนมาก
They're a big part of our family, along with everybody else, as you see coming in. And to spend time with your dogs as well as you can with your kids, I think it's a big plus. It fills a big spot in your heart, you know? <laughs>
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์เฮเลนวูดเวิร์ดได้จัดการแข่งขันโต้คลื่นสุนัขเป็นประจำทุกปีเพื่อระดมทุนให้ ความช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงมานานถึง 18 ปีนะครับ และการแข่งขันในปีนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 8 กันยายนนี้ด้วยครับ